ถ่ายญาติธรรม เรื่อยๆแหละ สวัสดีครับก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับก่อนที่จะ เดินทางกลับ นะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับไปที่ท่าเรือนะครับ พร้อมด้วยกับ ญาติธรรมต่างๆของชาวเกาะเต่านะครับ ก็มากราบนมัสการท่านหลวงตาสินทรัพย์พระอาจารย์ตะวัน นะครับชีเจิ้นนะครับ นะครับ <coughs> แล้วก็ ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับท่านหลวงตาแล้วก็พระอาจารย์ตะวัน นะครับมาปีละครั้งนะครับ แล้วในอีกสามปีนะครับเดี๋ยว หลวงตาสินทรัพย์ก็จะมานะครับอยู่ที่เกาะเต่านะครับช่วงเข้าพรรษาสามเดือนนะครับอีกสามปี นะครับ <coughs> อีกสามปีนะครับ <coughs> เนี่ยครับ ญาติธรรมต่างๆนะครับไมกี้ นะครับอ่า คุณปูเปี้ยวไมกี้นะครับก็ถวายปัจจัย ท่านหลวงตานะครับ นะครับรู้สึกว่าจะ ถวายสามแสนนะครับ นะครับ สามแสนบาทนะครับ ถวายท่านหลวงตาสินทรัพย์ นะครับไว้เพื่อ อันนี้ผมกำลัง Live สดอยู่โทษทีครับ นะครับก็มีของ คุณนกแล้วก็ญาติธรรมอื่นๆนะครับก็สมทบเข้ามาอีก ห้าหมื่น บาทนะครับชาวเกาะเต่า นะครับแล้วก็อนุโมทนากับ พี่คมราชสีห์นะครับที่ เมื่อเช้านี้นะครับก็ช่วยในส่วนของ ค่าที่พักนะครับ สองหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ญาติธรรมอื่นๆอีกก็ส่วนหนึ่งนะครับที่ ไม่ได้รวมอยู่ใน ชุดถวายของ ถวายส่วนตัวต่างหากอีกก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าของคุณปูเปี้ยวนะครับก็ สามแสนบาทนะครับ ถวายปัจจัยเพื่อให้ ท่านหลวงตาสินทรัพย์นะครับได้เอาไปนะครับ เกี่ยวกับ ศาสนานะครับสร้างกุฏิ นะครับ สร้าง ศาสนสถานอะไรต่างๆหรือรวมทั้งสาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับ นะครับแล้วก็มีญาติธรรมอีกก็ห้าหมื่นญาติธรรมในเกาะเต่านะครับ กัลยาณมิตร นะครับ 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 อันนี้ก็ทางเจ้าของโรงแรมนะครับ ก็ เอาถังน้ำนะครับ มาให้ท่านหลวงตาพรมให้นะครับ นะครับ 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 นะครับท่านหลวงตาก็มอบ เอาเงินให้ชีน้อยนะครับ นะครับ นะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ นะครับก็ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาสาธุนะครับ ก็ขอให้ยินดีนะครับกับ เราเห็นคนไหนนะครับทำความดีทำบุญนะครับเราก็น้อมใจ ยินดีด้วยนะครับเว้นถ้าเห็นคนไหนทำไม่ดี นะครับอย่าไปพึงพอใจด้วยเด็ดขาดนะครับ นะครับเพราะ ทุกอย่างมัน มันเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราไปยินดียินร้ายมันก็ติดไปด้วยนะครับแต่ถ้าเป็น เขาทำความดีก็ให้รีบนะครับน้อมใจด้วยนะครับนี่ฉลาดการฉลาดวางใจ นะครับรับเอาแต่สิ่งดีๆนะครับ นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุ นะครับกับคุณเปรี้ยวไมกี้และก็ครอบครัวนะครับ นะครับ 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 โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งชีเจิ้น นะฮะ ก็ เสร็จจากนี้เราก็จะต้องเตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะไป ขึ้นเรือนะครับน่าจะออกจาก ครับหลวงตาครับ นะครับ อ่านะครับชีเจิ้นนะครับ ญาติธรรม นะครับก็มานะครับล่ำลาแม่ชีเจิ้น นะครับ นะครับ ก็อีกแป๊บหนึ่งนะครับเราก็จะเดินทางนะครับไปขึ้นเรือนะครับ ไปขึ้นเรือ เรืออะไรนะ ลมอะไรนะลมเจ้าพระยาเหรอ ลมลมพญา <laughs> เรือเร็วลมพญานะครับแล้วก็ไปขึ้นที่ชุมพรนะครับแล้วก็รถคณะของเราก็จะรออยู่ที่โน่นนะครับโดยดูแลด้วยคุณอ้วนนะครับคุณอ้วนเลือดหมูใบยาก็ ดูแลนะครับ นะครับ นะครับญาติธรรมที่มาด้วยกันทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับก็ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะครับ ตามแบบอย่างที่ท่านหลวงตานะครับ ทำเป็นตัวอย่างไม่เบียดเบียนกันนะครับทุกคนก็ช่วยเหลือกันอย่างเปรี้ยวอย่างนี้นะครับ นิมนต์ท่านหลวงตามามีค่าใช้จ่ายสูงนะครับเราทุกคนนะครับก็ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับ นะครับมาที่นี่นะครับ ที่มาด้วยกันนะครับ นะครับ ก็ หลายๆอย่างนะครับ แม้แต่ท่านหลวงตาเองนะครับ ก็ดูแลเรื่องค่าอาหารทุกวันวันละสามหมื่นนะครับ นะครับคือเราช่วยเหลือกันนะครับไม่เบียดเบียนกัน นะครับ นะครับ พี่คมก็ช่วยค่าที่พัก นะครับแล้วก็ท่านอื่นๆอีกนะครับที่มาด้วยกันเนี่ยก็คนละเล็กคนละน้อยนะครับช่วยเหลือกันเป็นส่วนหนึ่งนะครับของงานนะครับ นะครับเพราะว่า เวลาจะเดินทางไปนั่นมานี่นะครับค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับมันมีค่าใช้จ่าย เขาเรียกว่า ค่านะครับมีมูลค่านะครับการที่จะเดินทางไปหากันแต่ละที เช่นหลวงตาเทศอยู่เสมอนะครับ ความคิดถึงนี่มันมีมูลค่าสูงมากนะครับ นะครับเพราะมันคิดถึงกันแล้วมันไปหากันมันจะไปที่นั่นที่นี่นะครับมันต้องมี ค่าใช้จ่าย นะครับ นะครับแต่ก็ต้องมานะครับถ้าหากมาแล้วเป็นประโยชน์ท่านหลวงตาก็มานะครับ นะครับอย่างเช่นที่กาญจนบุรีนะครับมีญาติธรรมจากเชียงใหม่มารอก็หลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะไปถึงกี่โมงก็จะต้องไปนะครับนะครับถ้าหากไปแล้ว นะครับเกิดประโยชน์นะครับ เราก็ไปทุกที่นะครับท่านหลวงตาบอกนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ อย่างที่ ผมไปฟังเรื่อง เราจะเล่าเรื่องที่ไปฟังมานะครับพอดีวันหนึ่งผมไปเห็น นะครับในคลิปวิดีโอนะครับในสมัยประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สาม หรือเปล่านะครับที่ เครื่องบินนะครับของพระ มีพระโดยสารไปด้วยห้าองค์นะครับตอนนั้นนะห้ารูปนะครับมีหลวงพ่อสิงห์ทองรูปแรกนะผมจำได้แค่ชื่อหลวงพ่อสิงห์ทองและอีกห้ารูปนะครับเป็น พระป่าสายกรรมฐานนะครับแล้วเครื่องบินไปตก ก่อนที่จะลงถึง สนามบินดอนเมืองนะครับสักประมาณห่างจากสนามบินดอนเมืองยี่สิบกิโลนะครับก่อนที่จะลงเนี่ยอยู่ดีๆนะครับพายุ ลมแรงพายุลมแรงนะครับทำให้เครื่องบินเสียการควบคุมณขณะที่กำลังจะลงนะครับพอมันควบคุมไม่ได้มันก็เสียหลัก ทิ่มลงนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนั้นมีผู้โดยสารอยู่ราวๆประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่าหรือเปล่านะครับ บริเวณด้านหน้านะครับเสียชีวิตหมดนะครับแต่บริเวณด้านหลัง รอดนะครับ เหมือนจะรอดอยู่สิบ สิบกว่าคนนะครับ บริเวณด้านหางนะด้านท้ายนะครับส่วนด้านหน้านี่คือ รวมในนั้นก็คือมีพระอริยสงฆ์ผมเรียกอริยสงฆ์ว่าเขาเขาเขา เขาเขาบรรยายว่าอย่างนั้นนะครับเป็นพระนะครับ ห้าสงฆ์นะครับซึ่ง ก็ เป็นเรื่องเล่าต่อมานะครับว่า มีพระ ที่รู้บอกว่าท่านก็แบบพอจะรู้ล่วงหน้านะครับส่วนหนึ่งแต่ว่ามันเป็นเรื่องของกรรม นะครับแล้วก็มีพระ พระเถระนะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าให้ลูกศิษย์ฟังนะครับว่า กรรมอันใดทำไมถึงพระสงฆ์ทั้งห้ารูปนะครับต้องมานะครับมรณภาพพร้อมๆกันเนี่ย ยังไงก็ต้องมีเรื่อง เกี่ยวข้องร่วมทำกันมาอะไรประมาณนี้ทั้งผู้ที่ขึ้นเครื่องบินมาด้วยนะครับที่เสียชีวิตด้วยกันนะครับ เรื่องราวก็คือ <coughs> ในยุค ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่จะมานะครับในภพชาตินี้นะครับก็เคยไป เห็นรังนกด้วยกันนะครับเป็นเด็กนะครับทั้งห้าท่านแล้วก็มี ทั้งห้าท่านนะครับ แล้วก็ กะว่าจะไปแหย่เอาไข่นกนะครับในรังลงมานะครับจากรังอยู่บนต้นไม้สูงนะครับแต่พอไปแหย่แล้ว มันไม่ใช่ไข่นกนะครับมันกลายเป็นตัวนกนะครับตกลงมานะครับแต่ไม่รู้ว่าตกลงมาแล้วยังไงต่อนะครับอันนี้ก็ฟังมานะครับเป็นเรื่องเล่า นะครับ ทีนี้ พอนกตกลงมานะครับก็นกก็อาจจะบาดเจ็บหรือไม่ก็อาจจะเสียชีวิตนะครับลูกนกนะครับ ทั้งห้าท่านนั้นนะครับ ทีนี้ก็มีผู้หญิงเด็กด้วยกันนะครับอีกคนนึงนะครับ อมองเห็นยืนอยู่ใกล้ๆแล้วมองเห็นนะครับก็ยินดีเขาเรียกว่ายินดีกับการกระทำนั้นนะครับของ เด็กทั้งห้าคนนั้นนะครับก็เลยติดกรรมตัวนี้ไปด้วยนะครับแม้แต่ยินดีกับการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งของใครก็แล้วแต่นะครับ มันก็ยังติดกรรมนะครับมันโอ้โหมันมันละเอียดมากนะครับนิดๆหน่อยๆเองนะครับ ทุกอย่างเนี่ยบนอนูของ อากาศเนี่ยผมว่ามัน มันเป็นระบบวัฏฏะของระบบกรรมที่มันขังเราไว้อยู่นะครับ นะครับ นะครับ เพียงแค่นึกคิดปุ๊บจับทันทีนึกคิดปุ๊บจับทันทีอะไรอย่างเงี้ยครับส่งตรงทันทีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับก็ไปหาดูได้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าผมก็ฟังมานะครับซึ่งแง่คิด หรือมุมมองต่างๆนี้มันได้เห็นของเรื่องการวางใจ เรื่องของการวางใจนะครับในการที่เราเห็นใครก็แล้วแต่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ถ้าหากเราฉลาดนะครับแค่วางใจแค่นั้นปุ๊บ นะครับมันก็ได้แล้วแต่ถ้าไปยินดีกับเขาทำความไม่ดีนะครับก็ ติด กรรมกับเขาไปด้วยนะครับแต่ถ้าวางใจกับ คนที่เขาทำความดีนะครับน้อมใจไปด้วยนะครับแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ นะครับมัน เราแค่ฉลาดนะครับเหมือนพระอาจารย์ตะวันเทศนะครับ แค่วางใจให้เป็นนะครับการปฏิบัติธรรมก็จะไปเร็วนะครับ อันนี้ขอ confirm นะครับ เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์เทศมาผมก็ได้ ทำตามปฏิบัติมาตลอดก็ประจักษ์ด้วยตนเองนะครับ นะครับแค่วางใจให้เป็นเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่แค่วางใจปฏิบัติธรรมนะวางใจอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ นะครับ เช่นเราเห็นเขาทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าฉลาดวางใจมันก็ได้ไปด้วยนะครับนะครับแต่ถ้าเขาไปเห็นเขาทำความไม่ดีนะครับก็ถ้าเราไปยินดีกับสิ่งที่เขาทำไม่ดีก็ ก็ไปด้วยนะครับคือร่วมกันหมดนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ <coughs> ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับช่วงนี้ก็อีกสักแป๊บหนึ่งก็คงจะเดินทางนะครับ ไปลงท่าเรือนะครับเรือออกประมาณ สิบโมงสิบห้านาทีนะครับก็ขออนุโมทนา กับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมไลฟ์วันนี้นะครับก็หวังว่านะครับสิ่งที่ได้เห็นต่างๆเนี่ยก็ขอให้ อันไหนที่เป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้เก็บไปเหมือนเดิมนะครับอันไหนที่เห็นแล้วนะครับ มันไม่ตรงใจนะครับมันไม่ตรง ตรงใจเรานะครับก็วางมันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีผิดมีถูก นะครับขอแค่มีความเข้าใจกันเท่านั้นเองนะครับ อ่าพี่หนึ่ง พี่หนึ่งอยู่ไหนล่ะนี่พี่หนึ่งกลับหรือยังครับพี่หนึ่งอยู่กับเราไหม
หนึ่งกลับแล้ว
เอาพี่หนึ่งกลับแล้วเหรอ อ๋อพี่หนึ่งกลับไปเตรียมสถานที่นะครับเพราะว่าทางคณะของเรา บางส่วนนะครับ อ่าครับแม่สวัสดีครับอนุโมทนาสาธุครับแม่ขอบคุณครับสาธุครับสาธุครับ นะครับอ่า ครับเนี่ยนะครับ พี่น้องชาวเกาะเต่านะครับมีความเป็นกันเอง นะครับ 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 นะคุณแม่อายุแปดสิบแล้ว นะครับ นะครับนะครับ ก็ ครับก็ไอ้ที่ผมเล่าให้ฟังส่วนมากผมก็เอาของครูบาอาจารย์มานะครับเวลาไลฟ์สดก็จะได้ไม่เงียบเหงานะครับเผื่อพี่น้องเราได้รับฟังไปแล้วนะครับเผื่อมันปลุกสติปลุกจิตสำนึกมีแง่คิดอะไรไปอย่างนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างผมก็ เอามาจากครูบาอาจารย์นะครับแม้แต่คำพูดผมเองผิดพลาดก็ไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวซวยไปด้วย <laughs> ยิ่งพูดเยอะก็ยิ่งติดกรรมเยอะนะครับแต่ผมก็ต้องขออ้างอิงนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็เอามาจากครูบาอาจารย์หมด เนี่ย อ่ะ อ่ะ นะครับก็อย่างที่แจ้งนะครับอันไหนเป็นประโยชน์รับไปนะครับสิ่งที่เราเห็นทุกอย่างนะครับเรารู้อยู่แล้วนะครับ ทุกคนรู้จักดีผิดชอบชั่วดีผมมั่นใจนะครับเพราะเราเป็นคนเหมือนกันทำไมจะรู้จะไม่รู้สิ่งเดียวกันนะครับ นะครับ ก็นะครับก็เดี๋ยว สุดท้ายแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับคุณปูเปี้ยวครอบครัวแล้วก็ชาวเกาะเต่านะครับ นี่แหละครับเราเห็นความสามัคคี นะครับความไม่เอารัดเอาเปรียบนะครับ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับอย่างคุณเปรี้ยวเนี่ยนะครับนิมนต์ท่านหลวงตามาเนี่ยก็หนักหนักในเรื่องของค่าใช้จ่าย แค่มาเตรียมบ้านนี่ก็หมดไปหลายแสนแล้วนะครับ เตรียมสถานที่เฉพาะในตัวบ้านนะครับ นะครับ ญาติธรรมที่มาด้วยกันแม้แต่ว่าชาวเกาะเต่าต่างๆที่รู้จักกับคุณเปรี้ยวนะครับก็ ทราบข่าวนะครับก็รวบรวมเงินมาช่วยห้าหมื่น นะครับทั้งญาติธรรมต่างๆอย่างเช่นพี่คมอย่างนี้นะครับก็ช่วยค่าที่พักนะครับแบ่งเบากันเนี่ยนะครับ แบ่งเบากันนะครับท่านหลวงตาเองก็ช่วยค่ากับข้าวอาหารในส่วนของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มาเนี่ยค่าอาหารทุกวัน นะครับ วันละสามหมื่นนะครับก็ช่วยนะครับ แล้วแจกมานี่ก็แจกเป็นแสนอีกนะครับผมไม่ได้ถ่ายทอดนะครับ แจกให้พี่น้องที่มา อนุโมทนามากราบนมัสการเป็นพี่น้องในเกาะเต่าเนี่ยลูกเล็กเด็กแดงต่างๆมาเนี่ยแจกคนละพันคนละพันเป็นแบงค์พันหมดไปเป็นแสนอีกนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นปกติของท่านหลวงตานะครับ คนอื่นบางที่ก็อาจจะบอกว่ามัน เป็นเรื่องยากนะครับแต่ถ้าสำหรับหลวงตานี่ทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากเนี่ยเป็นเรื่องง่ายไปหมดนะครับสำหรับ คนที่รู้จักท่านหลวงตาเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ขออนุโมทนาสาธุนะครับ ถ้ายังไงถ้า ไม่ติดขัดอะไรเดี๋ยวขึ้นเรือผมจะพาชมบรรยากาศเกาะเต่าอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุ นะครับขอให้บุญกุศลต่างๆนะครับบันทึกเข้าไปในจิตใจ นะครับ นะครับแล้วก็ให้ ถึงทางพ้นทุกข์ด้วยกันหมดทุกคนนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ